ครับสวัสดี เอฟ ซี เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาและผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับผมไปเราไปเช็คคุณภาพน้ำกันนะครับแต่ก่อนจะไปถึงเช็คคุณภาพนะครับดูปลาด้วยนี่มองไม่เห็นอะไรเลย
อืม
<laughs> น้ำขุ่นนี่เข้ามาถึงวันที่สามแล้ว ขุ่นแปลกๆนะ พื้นที่ใกล้กันนะเมื่อวานนี้ผมไปเที่ยวอำเภอเมืองนะ
ใช่
น้ำใสกิ๊กเลยอ่ะใสออกเขียวเลยมองเห็นตัวปลาสวยมากเลยนะแต่พื้นที่ท่าตูมของเรานะครับศรีมหาโพธิ์เนี่ยขุ่นคลักเลยแถมมีฝ้าดำๆขึ้นด้วย
ขุ่นจริงอ่ะเฮีย
นะถ้าตามเรื่องก็คือผมแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้ว นะที่เหลือรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ใช่
อ่ะโอเคไปเช็คคุณภาพน้ำกันครับผม มาต่อกันนะผมมาเช็คคุณภาพน้ำกัน นะต้องบอกว่าตำแหน่งตรงนี้เราไม่เคยพลาดเลยด้วยเนาะ
ใช่
ตักทีไรเราต้องได้ทุกที นะเรื่องเกี่ยวกับตะเพียนทอง หรือปลาท้องถิ่นนะแต่วันนี้ น้ำขุ่นเข้าวันที่สามแล้ว คุณแปลกๆแบบนี้จะมีปลาธรรมชาติไหมลุ้นกันครับผม
อืม
เงียบไปหมดเลยปลาข้างในก็ไม่กินด้วย
ใช่ ปลาข้างในกระชังก็ไม่กินอาหาร เอา ขอให้ด้านนอกขอให้ได้นะเฮีย เอาปลาใหญ่วิ่งเข้ามาหน่อยเถอะ น้ำขุ่นแบบนี้ ไม่มีตูมตามให้เห็นเลยอะ
ตะเพียนโดดยังไม่มีเลย
เออ เอา นิ่งแล้วเงียบมากด้วย
ตายแล้ว
โอ้โห ดู
ได้อะไรได้เพียนขาวกับปลากระมังเอ้ย
เออได้ตะเพียนขาว
ปลากระมังสองตัว
โอ้ย ปลากระมังคู่เลยอะ
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆได้เห็นด้วย มาต่อกันนะครับผมปลดปลาไปด้วยให้เด็กๆได้ดูด้วย นี่ อันนี้เรียกปลาท้องถิ่นนะครับผมปลากระมัง
โอ้โห เฮียฝาแฝดปะเนี่ย ตัวเท่าๆกันเลยอะ
โอ้โหคนละไซส์เลยจานเลย
เออ เออ ใช่ <laughs> คนละไซส์เลย พอดีดูในกล้องไง อ้าว ตัวนี้
แม่แค่ตักมายังไม่อยากจะดิ้นเลย
เออ
<laughs> เฮ้ยน้ำมันเป็นไรเปล่าวะ นี่ปลากระมัง
อืม
สวยงาม นี่ปลาพวกนี้เขานิยมเอาไปทอดกิน แต่ผมไม่นิยมนะ ได้มาผมก็ปล่อย
อ่ะ ปล่อยเลย
นี่ปลากระมังนะครับเด็กๆต้องบอกช่องเราเด็กๆดูเยอะด้วย
ใช่
ช่องผมนี่สุภาพนะไม่มีคำหยาบนะครับผม เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี สตรีมีครรภ์ก็ไม่ควรดู ดูแล้วอยากกินปลา
<laughs> อ้าว
<laughs> อ้าวโอเคไปปล่อยไปต่อ มาต่อกันนะผม นี่ในตำแหน่งนี้เราก็ไม่เคยพลาดมากน้อยต้องมี
เงียบไปเลยอะ เอา จะมีมาไหมอะ
ขอเต็มพาย
อืม ขอให้ได้
ขอแบบงงๆ
ได้แบบงงๆอะ เอา มา เข้า มีกระโดดไหม พายสั่นไหม โอ้นิ่งเลยอะ ฮะ หรือว่าเราตักตื้นไป ยังไงอะเฮ้ยเฮีย
มันก็เห็นตัวนิดๆเนาะแต่ไม่ได้เลย
เออเห็นตัวแล้วทำไมไม่ได้อ่ะ
เอามาต่อกันนะผมขออีกตักหนึ่ง สู้เขาเนาะ
ใช่สู้เขา
โอ้ จริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานผมตักได้ปลาใหญ่ ผมกลับไปเล่าให้แอดฟังอยู่ว่า อุ้ยตักได้ปลา ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะอย่างงี้
อื
<laughs> เอาที่ไหนได้
ม
จริงๆได้อยู่นะใช่ไหม
ใช่ รู้สาเหตุแล้วใช่ไหม
เล่นสัก เออเล่นสักทะลุเลยผมว่าผมได้ปลาใหญ่อะเมื่อวานเนี่ย
สวิงทะลุอ่ะประมาณสองกำปั้นน่ะรอดได้อ่ะ
อืมว่ามันยกไม่ขึ้นเลยแบบพายสั่นเลยอ่ะ <laughs> งัดหน้าหงาย
<laughs>
เอ้าวันนี้ลุ้นตักที่สาม
เอา อันเนี้ยหน้าหงายแน่ครั้งเนี้ยเฮียเอาหงาย เฮ้ยเฮียยังไงอ่ะ
กิกกุ้งดีด
เออยังไงอ่ะ มีสั่นไหมอ่ะ
โอ้โหสามทีไม่มีปลาตวง
เฮ้ย
ไป เอ้ามาต่อนะผม เดี๋ยวขอทดเวลาบาดเจ็บให้อีกที สภาพพายผมก็จะไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนกัน
<laughs> ไม่สมประกอบแล้วนะ เอา ขอให้เข้าเฮีย พายไม่เป็นใจแต่ขอให้ปลาเข้ามาเป็นใจละกัน เฮ้ยเฮียมันอะไรอ่ะมันกระตุกอ่ะ ฮะ
ด้ามพายที่จับหลุด
เหรอ เฮ้ยเฮียเข้า เฮ้ยเฮียเข้า ออกปลายพายแล้ว
ยังอยู่
เฮ้ย ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวใหญ่
อุ้ย แจ็คพอตแตก
ว้ายเฮียหนูจะจับยังไง
โอ้ย
อุ้ย
ทีเดียวโอ้โห
อุ้ยทีเดียวสองตัวเลย
แจ็คพอตโอ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮีย
แจ็คพอตแตกอวสานพาย้
โอ พายหักกันด้วยเนี่ย
โอ้ยได้ปลาแรกแล้วปากกา
เออ
แล้วก็ปลากระมังตัวที่โยนไปมั้งไปตามเพื่อนมา
เออน่าจะใช่โอ้โหปลากระมังไปตามมา
แหมปลากระมังใหม่มันใช้ได้เลยเว้ย
โอ้โห
ไปตามเพื่อนมา
โอ้ยเฮีย หนูคิดว่าออกปลายพายแล้วอ่ะ
เราก็ไม่คิดว่าจะได้เนาะ
เออ
มาต่อกันแล้วผมเดี๋ยวจัดการปลากาก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวกระโดดกระทุ้งหน้าแหก
<laughs>
เขาหัวเขาเคยหัวแตกกันมาแล้วนะปลากาปลาอีกาดำปลาอีกำ
เป็นนัก โอ้โหแรงเยอะ
ปลาเพี้ยอันแน่ปลามีหลายชื่อ แถวนี้มีเยอะนะครับผม เนี่ยซื้อง่ายขายคล่องนะแถวนี้ไซส์ใหญ่ก็ห้าสิบบาทไซส์เล็กก็ห้าสิบบาทมีราคาเดียว
โอ้
ใส่ตะกร้าก่อนมันโดด
อ้วนด้วยนะ
โอ้พวกนี้ขี้ตะไคร่น้ำมันเยอะอ้วนปักอ่ะ นานๆมาที อวสานพายเลย <laughs> พายหัก
<laughs>
ปลายพายหักไปหมดแล้ว
อืม
อุ้ยยังมีตัว
จริงอ่ะ
นี่ดิฟองปุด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 เต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา อีกรอบไหม
พอแล้วพายเราจะไม่ไหวอยู่แล้ว
<laughs>
แทบจะแยกชิ้นเลยพายอ่ะ
อุ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องขอบคุณไอปลากระมังเนี่ยนะ
ใช่เราโยนมันไปบอกว่าไปตามเพื่อนมา
เออไปตามเพื่อนมาโอ้โหไปตามมาจริงอ่ะ
ปลายักษ์ใหญ่มาเลย ดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลย
เออ
เหมือนกับน้ำไม่ดีแล้วมันติดเชื้อ
อ่ะ
ตัวออกแดงๆเดี๋ยวจะเพิ่งโดดลูกเดี๋ยวตาย
มาอยู่ในกระชังเรา เออ
ทำเบาๆ เอ้า
เอา
นี่เดี๋ยวรีบเคลื่อนย้ายก่อนเดี๋ยวเสียหาย อ้าวปลาแรดไซส์ใหญ่มาอีกแล้วนะครับ นี่ประมาณสาม สามโลได้เลยเนาะ
ได้ได้อยู่
ใหญ่ๆ นี่ ไปเอาไปลงบ่อพักเรา
โห ใช่
เอาไว้สำหรับคนที่นิยมเอาไปลงบ่อนะผมไม่เคยขายเอาไปกินนะแต่ถ้าขายไปปล่อยบ่อผมขายอยู่ อ้าวโอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับไปก่อน